สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาอีกแล้วนะคะ ในช่อง Dream Atchara ค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดของที่เราได้ช้อปปิ้งกันมาในช่วงนี้นะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเราช้อปปิ้งอะไรกันมาบ้าง ไปดูกันเลย เริ่มด้วยแบรนด์แรกนะคะ แบรนด์ของ Q Press ค่ะ เริ่มด้วย Q Press Brightening Booster Serum นะคะ มากับลายเดียวกันค่ะกับ Q Press Brightening Overnight Mask นะคะ 2 ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็น Booster Serum นะคะ มีวิตามิน B3 Yuzu Extract แล้วก็ 3D Hyaluron Plus นะคะ มีอยู่ 3 ตัวนะคะของเป็น 10% Yuzu B3 X Extract อ่านถูกไม่ถูกไม่รู้นะคะ แล้วก็อีกไอตัวนี้นะคะเป็น Q Press Brightening Overnight มานะคะ ก็ไม่เคยลองเหมือนกัน ก็เลยซื้อมาลองซื้อร้านนี้ซื้อมาลอง 2 ตัว ก็คือ 2 ตัวนี้ยังไม่แกะก่อนนะ เดี๋ยวทยอยใช้ครีมเก่าไปก่อน เปิดให้ดูประมาณนี้ค่ะ ส่วนตัวนี้ก็ มาในปริมาณ 30 ml นะคะ ก็น่ารักเลยนะ ก็ใช้แบบ ก็ใช้ได้นานอยู่นะคะ รู้สึกได้เลยว่าใช้ได้นานแน่ๆนะคะ มากับตัวนี้ค่ะ อีก 2 ตัวนะคะที่ซื้อมาจาก Q Press ค่ะ ก็คือ Q Press Alpha Bright Night Cream นะคะ ตัวกระปุกนี้แล้วก็ Alpha Bright Spot Cream 2 ตัวนี้มาในลายเดียวกันนะคะ ลายสีชมพูนะ ขอเรียกว่าลายสีชมพูนะคะ ก็อันนี้ก็ 30 กรัมนะคะ นี้คือ I don't know ไม่รู้กี่กรัมค่ะนี้วิตามิน E นะคะ ก็มาลองดูนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตว่าอะไรยังไงนะคะ ว่าดีหรือไม่ดีนะคะ เปิดให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนึงค่ะ ตัวต่อไปนะคะได้ครีมจาก Oriental มาค่ะ เป็น Oriental Beauty Lover Sakura Body Lotion นะคะได้ตัวนี้มาค่ะ เข้า Oriental ได้ 3 อย่างนะคะ ได้ Body Lotion and Perfume ค่ะ ตัวนี้น้ำหอมของ Oriental ค่ะ เป็น Charisma The Art of Fragrance Layering ค่ะ Sweet Angel กลิ่นน่าจะกลิ่น Sweet Angel นะคะนางเขียนข้างกล่องมาอย่างนี้ไม่แน่ใจเลยจริงๆค่ะ อีกตัวหนึ่งได้ Oriental Princess Natural Power Micellar Miracle ค่ะ Brightening Complex นะคะ ตัวนี้คือตัวเด่นตัวดังของนางเลยนะ ก็คือเคยใช้ tester ก่อนหน้านี้แล้วค่ะ ก็เลยแบบรู้สึกว่าก็นางก็โอเคนะ รู้สึกว่าผิวเราค่อนข้างกระจ่างใสขึ้นนะคะ ก็เลยอยากกลับมาซื้อขวดใหญ่ ก็เลยซื้อขวดใหญ่มาใช้ทดลองอีกหนึ่งตัวค่ะ ก็ใช้ดีอยู่แล้วไงก็เลยซื้อมาอีกหนึ่งขวดค่ะ ซื้อน้องคนนี้มานะคะ เพราะว่าเราเคยใช้น้องคนนี้มา แล้วคือดี แล้วคือแบบใกล้จะหมดแล้ว เราก็ซื้อน้องคนนี้มาลองใหม่อีกหนึ่งขวดนะคะ ก็น่าจะดีนะ เพราะว่ากลิ่นนี้ก็คือหอมมาก แล้วก็น้องคนนี้ก็น่าจะหอมด้วย เพราะว่าลองในเคาน์เตอร์แล้วก็หอมดีค่ะ ต่อมาซื้อ Resona Dry Serum นะคะ ครีมทาจุกแร้ของเรานะคะ เพื่อผิวที่เนียนใสเรียบกริบนะคะ แล้วก็ต้องมีตัวช่วยเนาะทุกคนค่ะ ก็ซื้อมาเอามาใช้เนาะ แล้วก็ มีของมันต้องใช้ค่ะ ซื้อมาตุนไว้ค่ะ ต่อมาเป็น Nivea Sunscreen นะคะ Triple Protect ค่ะ SPF 50 PA SPF 50 บวก PA บวกบวกบวกค่ะ ก็ใช้ดีน้องใช้ดีนะคะ ก็ซื้อมาอีก ซื้ออยู่เรื่อยๆ กันแดดของมันต้องใช้นะคะ ทุกคน ทุกคนต้องอย่าลืมทากันแดดกันนะคะ เพราะว่าแดดประเทศไทยเนี่ยแรงมาก ก็คือออกไปไหนนี่ ต้องพยายามเอาอะไรมาปิดหน้าของเราไว้นะคะ เพราะว่าแดดเมืองไทยร้อนมาก แรงมาก แล้วก็ทำให้ผิวของเรานะคะ คล้ำได้ง่าย ๆนะคะ ต่อมานะคะเป็น Banana Boat นะคะ ยังไม่ได้แกะเลย เป็นสูตรสีเขียวเนาะ มันจะมีสองสูตร ซื้อสูตรสีเขียวนี้มาค่ะ ก็ใช้ดีนะคะ เพราะว่าใช้อยู่เรื่อยๆค่ะ เป็นไม่หนัก ตัวนีเวียก็ไม่หนักค่ะ เป็นบางๆ ใช้ได้ทั้งวันค่ะ ไม่ได้รบกวนกับการแต่งหน้าของเราหรือเมคอัพของเรานะคะสองสูตรนี้เลือกใช้ได้เลยนะคะสองตัวนี้คือชอบทั้งสองตัวนะ ชอบทั้งนีเวียแล้วก็ Banana Boat เลย เป็นสองตัวที่ซื้อตุนนะคะ แล้วก็ชอบมากๆเลยค่ะ ต่อมาเป็น Micellar Cleansing Water วิตามินซีนะคะ ของ Garnier ค่ะ ตัวนี้น้องก็ดีนะคะ เป็นสูตรที่มีวิตามินซีมาให้ด้วยนะคะ ก็คือเพื่อผิวกระจ่างใส เพื่อผิวขาวเนาะ ต่อมาเป็น cleansing สองตัวนี้ค่ะ น้องนีเวียอีกแล้วค่ะ ก็คือชอบจริงๆนะคะ สูตรนี้คือน้องเลิศมาก ตัวนี้ก็คือไม่แสบตา คือดีมากๆเลยสูตรนี้ ก็เลยชอบนะคะ แล้วก็มีสูตรนี้นะคะ เป็น นีเวียโรซี่ไวนะคะ ดีเหมือนกันค่ะ ฮอกไกโดโรสนะคะ All in Film Micellar นะคะ สองสูตรนี้ก็ดีนะ ก็ใครที่ว่าเป็นสิวง่ายก็น้องคนนี้ได้เลย คนไหนที่แบบต้องการแบบเป็นออยๆนิดนึงก็ชอบตัวนี้นะส่วนตัวชอบทั้งสองตัวนะคะ ตัวไหนก็ได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ได้ระคายเคืองผิวทั้งสองตัวเลยค่ะ ODBO มีมา2ตัวนะคะ เป็นเมคอัพทั้ง2ตัวเลยค่ะ เริ่มจาก contour น้องสะสิก่อนเลย น้องน่ารักมากเลยอะทุกคนว่าไง ทุกคนว่าน้องน่ารักไหม ทุกคนว่าน้องแบบน่ารักเกินไปมุ้ยทุกคน นี่ทุกคน สีก็คือใช้ได้เลยนะ สีเขาทำมาได้เลิศมากเลยนะ เดี๋ยวจะปาดให้ดูนิดนึง นี่ อุ้ยมองข้ามเล็บดิฉันไปก่อนนะคะ สีน้องก็คือธรรมชาติ ธรรมะสุดๆ ดูดิ ดูก่อน ก็คือสามารถแรงเงาได้เลยนะคะ จับน่าจะสีนี้น่าจะแบบไม่รู้ว่าแบบตรงไหนแบบเป็นโค้งตรงไหนแบบนี้ ก็คือสามารถแบบปัดเล่นๆปัดแบบไม่ต้องดูแบบอะทั้งหน้าได้เลยนะทุกคน โอ้สีนี้คือเลิศสีนี้สวยจริง สวยจึ้งสีนี้ค่ะ อีกตัวหนึ่งที่จะมาแกะนะคะ เป็นอายแชโดว์ของน้องสะอะไรคะ ของน้อง ODBO ค่ะ นี่ค่ะ น้อง ODBO ค่ะ นะคะ มีกี่สี มี5สีนะคะ ทั้งหมดมา5สีเนาะ แกะยากมาก sorry นะ ฉันแบบพยายามแกะก่อน เอามาแล้ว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 ทุกคนมันน่ารักนะ น้องก็คือ สีน่ารักนะทุกคน เอาดีๆ สีอะเขาได้บอกสีมาหรือเปล่า เขาไม่ได้บอก อ๋อ เขาบอกมาแค่ว่า01อย่างนี้นะเพื่อนเห็นปะ แค่บอกว่า01สีก็คือ น้องสวยมากทุกคน น้องสวยมาก น้องดูดีมาก มาทั้งหมด5สีนะ สีนี้ทำแบบเขียนคิ้วอะไรอย่างนี้ได้เลยนะ ว้าวบาบไป สีนี้นะดูดีเลย เดี๋ยวจะมาสวอปให้ดูกันนิดนึงนะคะ ที่หลังมือดีไหมหลังมือดีกว่า ท้องมือหรือเปล่าเขาเรียกอะไร ว้าว สีนี้นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปาดใหม่ ก็ออกชมพูชมพูนะ ต่อไปสีที่ พิมพ์ลายดอกกุหลาบมาด้วยนะ น้องกุหลาบจะหายไปแล้ว โอ้ สวยเลย สีชมพูแบบ สวยเลย สีชมพู น่ารักดีค่ะ ต่อไปสีที่อยู่ตรงกลางนะคะ สีนี้ ตรงนี้ โอ้ สวยมาก ก็ไม่ได้แบบ สีชัดแบบ ชัดมากอะไรเงี้ยนะแบบ แต่ถ้าพูดถึงนะทุกคนจะได้สีชัดแล้วก็แบบต้องไปนั่ง blend อะไรกันแบบนี้ไหม นี่ส่วนตัวคิดว่าสีประมาณนี้ก็คือแต่งง่ายเลยนะ ไม่ต้องคิดอะไรก็คือ ปาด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 ไปเลย อุ้ยสีนี้แบบ ได้อยู่นะ สีตรงนี้นะคะ สีนี้ สีนี้ค่ะ น้องคือสีนี้ น้องชัดอยู่นะ ว่าไม่ได้ ก็โทนสีแบบธรรมชาติแต่งได้ทุกวัน everyday look นะ เดี๋ยวว่างๆจะมาแบบแต่งหน้า create look ให้ดูกันค่ะ สีสุดท้ายนะคะ เป็นสีนี้ สีนี้ค่ะ มาตรงนี้ดีกว่า ไม่ตรง นี่คือสีที่ได้นะคะ ยังไง ก็สวยนะ เป็นสีที่แต่งได้ทุกวันแล้วก็ ใช้ง่าย ถ้าแบบคิดอะไรไม่ออกก็คือหยิบ palette นี้มา palette หนึ่งนะคะ หยิบ palette นี้มา palette หนึ่งแล้วก็สามารถแต่งได้เลย สามารถนำสีนี้มาขัดเบ้าได้เลยนะ แล้วก็เขียนคิ้วก็ได้นะ สีนี้ สีสวยดีนะคะ คือสีสามารถ create ได้แบบหลากหลายนะคะ แค่สีน้ำตาลสีเดียวค่ะ เป็น shimmer ที่สวยเลยนะ สองสีนี้ก็เป็นสีที่สวยนะ รวมๆคะแนนเต็ม 10 ให้เท่าไหร่สำหรับ palette นี้ ก็ให้ 9 ไปเลยนะ ทุกคนมันสวยนะ ว่าไม่ได้ค่ะ ส่วนตัวชอบนะคะ ทั้ง 5 สีนี้ชอบหมดเลย ส่วนตัวชอบ